ถ้าจำไม่ผิดไม่ทีก็วาย
ไม่ทีก็วาย
ทีน่าจะพิมพ์มากกว่ามั้ง
น่าจะ วายน่าจะพูด
เจ็บ
จำไม่ค่อยได้ไม่ได้เล่นนาน
โอ้ใช่ทีน่าจะเป็นแท็ก
แท็กน่าจะแปลว่าพูดไม่ใช่เหรอ
ก็
แท็กแปลว่าแท้ง
ไม่ใช่ ส่วนพูดน่าจะเป็น
วาย
V voice มากกว่ามั้งลองกดลดกันนะ
โอ้ยเสียงเกมดังที่หายเลย
กดมั่วๆกดมั่วๆไปเดี๋ยวก็รู้
ต้องลดเสียงสิ เฮ้ยแต่อย่าลดเยอะเดี๋ยวเจอซอมบี้เดี๋ยวฟังไม่รู้เรื่อง
That chopper looks like it's heading to the evac center at the mall.
โอ้ย
ซุบซุบซุบ
Let's follow them to the mall.
ต้องเร็วกว่านี้
ปืนโอ้โหเดี๋ยวนะ โอ้โหเมาส์โคตรไวเลยปรับก่อน ไปเลยพวกนี้
อันนี้ยิงกันเองได้ไหม
เราน่าไม่รู้เราเปิด
เอายิงได้ว่ะยิงได้ว่ะ
ไว้แล้วมั้ง
ยิงได้ว่ะ
จะให้ปิดไหมล่ะ
ไม่ต้องก็ได้ ยิงแม่งเถอะ มันได้เดี๋ยวก็ยิงเลย
เสียดายเป็นอะไรลง
เอ้ยผีตายยากเหมือนกันนะเนี่ยเอาไปเล่นไป
ก็โหมด hard ไง
เดี๋ยวนะ
โหมด hard
ใช่หมดนี้ถือตายยาก
นี่ยังไม่ใช่ระดับ ไอ้สูงสุดนะสูงสุดนี่ยากกว่านี้อีก ตัวนึงต้องใช้หมด max อะถึงจะฆ่าได้ ซึ่งไอ้ที่บอกที่ไอ้ห้องแบบ20กว่าคนที่บอกอ่ะก็ระดับ hard
ไอ้จ็อกกี้ สั่งเกมไอ้จ็อกกี้สั่งเกม กูฆ่าเป็นไงมีลุมกันฆ่าเจ๊
โอ้ย
ฉลามฆ่าเป็นไง
เชียว ไอ้ละ
เอ้ย ฮะ กูได้เรื่อยแล้ว
เปิดไปเรื่อยใครเล่นแล้วคุณ นั่น
Hunter ไหน
Find another way. Suit's flammable.
เจฆ่า Hunter เหรอ
โอ้ยมีฉากไปแทงศพแม่ง
Not want to shoot me.
ระวังนะ แต่ว่าเจอ Charger พุ่งเหนือต่างกัน
เออฉากนี้จำได้ที่เคยเจอ Charger วิ่ง
เอ้ย
ใช่ใครสักคนเนี่ยจำไม่ได้
ลงร่วง
ไอ้
เลยคือ
เหี้ยเจมเอาเข็มกูไปละ
โอ้ยนี่วิ่งเร็วมาก
ไม่เร็วทำไม่ได้ไหม
เอาไอ้เจม
เอ้ามาเอ้า
โดนเรื่อยเจมโดนเรื่อยกู มา
I don't know who started this shit, but let's just stop.
ไหนบอกว่าให้ยิงเพื่อน
เอ้ยแบตกูจะหมดแบตเอ้ยไอ้เหี้ย ไอ้ คาตาน่า
พุ่งไปอย่างรวดเร็ว
Grabbing a shot.
นั่นไง Charger เจอแล้วหนึ่ง
เฮ้ย
ไอ้นั่นข่าวเว้ย
เกื อบมีคนได้สอยแล้ว
เอ้ยตรงนู้น
เจ๊ไปห้องนู้นป่ะมี Hunter อยู่ตรง
ไอ้โอ้
ใช้ปาระเบิดซ้ำซ้อนหัวเนี่ย
โอ้ข้อดีของการมีการ์ดจอมันอย่างนี้นี่
เอาโอ้มันเรียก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 
Great.
เจมเจม
Zombies and hazmat suits.
เฮ้ย กดอย่างรวดเร็ว
Shit. This some sort of nightmare goddamn zombie apocalypse and shit.
กูกำลังเพลิดเพลินกับการมีการ์ดจออยู่
การ์ดจอรุ่นอะไรนะของเจ
มันเห็นยันเม็ดฝุ่น
Yo.
เจการ์ดจออะไร
RTX 2060
Settle down, son.
2060เหรอ
Gonna be okay.
ใช่
เดี๋ยว
What's your name?
อะไรนะ
ไปลง
Ellis.
นี่แน่ไปลงการ์ดจอเยอะเลย เนี่ย
My name's Ellis.
ถูกต้อง
Hey, name's Rochelle.
ไอเจมใช้การ์ดจออะไรนะ
ว่า
You did good out there, Rochelle.
เห็นยัน
2060
เห็นยันฝุ่นนะเจ๊ฟ
Ray Tracing อ่ะ
2060
Ray Tracing อ่ะ
เดี๋ยวนะมึงคอมมึงราคาเท่าไหร่เนี่ย
อืม 27
27,000การ์ดจอสอง อ๋อมันได้ AMD นี่นะ
Might be wet.
ใช้ไอคออะไร
สองพันเจ็ด i5 i5 Gen 10
อ๋อเออแปลเออมันไม่แปลเพราะ27ถ้า i7 ไม่น่าเป็นไปได้
Reloading.
แต่ว่าเป็นไปไม่ได้หรอกคิดดูดิ
ถ้าการ์ดจอ 20ถ้าการ์ดจอ0แต่ i7 นี่เป็นไปไม่ได้แน่ i7
เอา ใครโดนใครโดนไป
ไอ้ที่มันวิ่งเร็วนั่นแหละสองแล้วใครไม่รู้ไปแล้วเว้ย
มาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา ลุกมาดีคนดี
ลงกับการ์ดจอไปก็ เยอะพอตัวแต่ซื้อได้งานไงมันเลยถูก
เอาไฟ
อ่าจะกี้จะกี้จะกี้
มีกระปุกยานี่นะ
โอ้ยโอ้ยไฟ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  ไปกินยาแก้ปวดกินยาแก้ปวดโอ้โห
กูมีเขียง
กินกินกินไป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 ไหนวะ เอ้าเอ้ากูมาผิดทางไอ้เหี้ยกูมาผิดทาง
ถูกมาก
มองไม่เห็นมองไม่เห็นมองไม่เห็น
บางทีข้อเสียของการ์ดจอมันก็
เอ้ยแต่1060นี่ไอ้2060นี่เล่นได้หมดทุกเกมเลย <laughs> ตอนเนี้ย
อ่
ก็ใช่
พูดง่าย
แต่
า
คือ
ติดตรงที่
เอาง่ายอย่าง
ไม่มีแค่นั้นแหละ
ไอ้เกมใหม่ที่จะออกมาอะไรนะไอ้ Horizon Zero Dawn น่ะ
เดี๋ยววะเอ้า
ที่เป็น Exclusive ของ Play 4อันนั้นน่ะว่าลื่นน่ะ
แล้วกูมาตรงนี้ทำไมวะเนี่ย
แล้วเหลือใครเลยเนี่ย เหลือใครไม่รู้ปิดเลย
เออปิดแม่งเลย
เฮ้ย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 
Hell no, I ain't never done this before.
Oh, hell.
I'm starting to like you guys.
แป๊บนึงนะ ไอ้เหี้ยแป๊บนึงนะ
ก็ปกติละสเปคเนี้ยที่กูดูมาแล้วอ่ะที่กูดูมา
ไม่ไหวว่ะ
อืม
หมดนะ
อืม
มันเกิน32,000แต่ซื้อในงานมัน27,000ไง
อ๋อ
เออน้องกูไปซื้อในงานนะแม่งได้สเปคเดียวกู แต่ราคาถูก
แค่แบบว่าของเจตอนนี้คือ2060
i5 เกิน 10
i5 แรม
2060แรม16
แรม16โอ้
I can't believe I'm stranded in Savannah.
โหโคตรดี
ฮาร์ดดิสก์ก็
Man, Savannah's off.
โอเค
2,000
Okay, I guess.
เท่าไหร่วะสองเทสองเทกับอีก
โอเค
สองเทกับอีก265
Let's go find
ก็โอ เค
2,256
that mall.
ก็โอเค เล่นได้เยอะเลยแหละ
Reloading.
เพราะว่ากะเอามาตัดต่อด้วยกราฟิกเหลือๆอะ
Shoot me again and I'll
แน่นอนได้
ตอนนี้
drive.
แล้ว
เหลือเหลือทุกเกม
โอ้ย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 ใครยิงกูใครยิงกู
Reloading.
เหี้ยเหี้ย
เออ
Reloading.
เอา
เอ้ยมันให้กูหยิบอะไร
stream ด้วยพร้อมเล่นเกมก็เหลือๆแต่แค่กูต้อง
ก็ได้อยู่ได้อยู่แล้ว 16ได้อยู่
ไปจ่ายไฟเลี้ยง
Reload, little guy.
กูต้องไปจ่ายไฟเลี้ยงเพิ่มหน่อย
เอา
สัก14 โวลต์อย่างเงี้ย
เออมีเรื่องไฟฟ้าไหมใครจะเอา
14 โวลต์
Reloading.
มีเขาเรื่องไฟฟ้ามานี่
14โวลต์ 15 โวลต์
โอ้ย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 
ไม่มีนะ สวยงามไหมล่ะ
โอ้ยเว
เจฟสปิดด้านหลังเจฟ
Hold up, gonna heal.
แม่ไม่ถนัดปืนนี้เลยไหม
ไอ้นี้นั่นแน่ ไม่กูไม่เดินไปคนแรกแน่ไม่มีทาง
อะไรอ่ะ
เปิดมาปุ๊บ
Got a chainsaw.
เรื่อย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 
ไม่เจอเว้ย ตรงนี้ไม่มีโอกาสเจอแท้งไง
กูโดนเมื่อกี้ไง
หรือไม่ก็เจอวิทหรือไม่ก็วิท
อืม
เมื่อกี้กูโดนไง
แวบ
โชคดี
ฟับ ฟับ ไปอย่างรวดเร็ว
แจ็คกี้แจ็คกี้แจ็คกี้บอกเจอแจ็คกี้
ไม่มีอะไร
ไอ้กูเจอวิทไอ้เหี้ยตกใจ
สบหน้า
อ้าว
นั่นแหละเรียบร้อย
อ่า
เรียบร้อย
อ่า
เออ
โชคดีเพื่อน
กูฆ่าวิทได้แต่ปัญหาเลยคือกู
No harm in going down.
ล้ม
Let Ellis help you.
เอาแล้วซอมบี้มาแล้วไปแล้วเว้ย
Thanks.
อ่ะแล้วมึงปิด
I have seriously felt better.
ประตู
Okay. I find me some real first aid.
วางดักวางดักเผาไฟแม่ง
Excuse me! Excuse me!
บึ้มใครนะมีปลูกยาอยู่ข้างล่างนะ
ใครร้อง ใครร้องให้ช่วยมา
แทน
ฮะ
เอาไปนู่นแล้วเอาปลูกยาไหมเนี่ยอยู่นี่
Reloading. Guess those suits.
โอ้ยโอ้ยใครยิงกูใครยิงกู
แมวนะ
Mall must be close.
ฮะ อยู่ไหนอะ
กระปุกยา
ไหน
ตรงนี้ข้างในห้องนี่ โน่น ข้างๆขวาน
ฮันเตอร์
Guns here.
ไหน
ข้างๆขวานไง
อ๋อ
Dying in the middle of nowhere.
ยาแก้ปวด
นั่นแหละเห็นนะ
ยาแก้ปวดโอเค
A little pick me up.
เดี๋ยวปืนกลละ
เอาแล้วใช้เลยเหรอโอ้โหเร็วเกิน
เจฟ ไอเกมอนิเมะที่เป็น Open World อ่ะ
อ๋อไอ้นี่เมื่อกี้มันจะรักษากู
ไอตัวเคไอชื่อเกมที่มันชื่อตัวเคฟูฟูอะไรสักอย่างอะไม่เล่นไหม
เกมอะไรวะ
เฮ้ยไอ้เจฟไอ้เจฟหลังมึงไอ้เจฟหลังมึง
เกมอนิเมะ
เดี๋ยว
เออ Charger
กูส่งชื่อไป
เวอร์
Charger
ให้ กูเห็นแล้วมันน่าเล่นดี
Reloading.
ไม่รู้สิ
แต่ปัญหาเลยคือกูเมื่อกี้กูช็อกไปเหี้ย
I'm gonna bash some heads with this.
Reloading here.
Ain't this a bitch?
โอ้ยเหี้ย
Over the dumpster.
อ้าว
เปิดให้ยิงกันได้
Reloading.
ของดีสีบ้านเมืองมาแล้ว
เปิดให้ยิงกันได้อย่าวิ่งเข้าไปบวกถ้าคุณวิ่งเข้าไปบวกคุณจะโดนกระสุนเอง
เฮ้ย เราได้ของดีแล้วใครไม่อยากเจ็บตัวถอยออกห่างระยะหน่อยนะ
Reloading.
ทำไม
ถอย
เว้ยระเบิด ไฟ
This is not how it's gonna end.
กระสุนหมดเว้ย
เอ้ยเอ้ยกู
อ่ากระสุนโอ้ยปืนปืนจ๋า
เห็นใครกูเห็นใครเมื่อกี้เห็นจ็อกกี้จ็อกกี้ จ็อกกี้ป่ะ
จ็อกกี้ลง
Better.
Thank you ไอ้สัสเอ้ากดยังไงวะ
โอเคตีนมาหาแล้วครับท่านผู้ชม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ้าว ไอ้เหี้ยเหลือแต่ยา
I'll hold on to these pills.
ถอยหน่อยถอยหน่อย
Jesus Christ, Ellis, like the goddamn zombies aren't bad enough.
โอ้ มันระเบิดต่อ หน้าเลย
แกเดนเชอร์อ่ะเดี๋ยวนะ เอาเรียก
M79
อ่ะเดี๋ยวนะอ่ะฮะเดี๋ยวเก้าเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวนะแป๊บนึงเดี๋ยวมานะ
Reloading.
เดี๋ยวกดให้บอทมันเล่นก่อน
Ammo here. Grabbing this here sniper rifle.
เอ้ยบอทเราที่ A79 ใครมาเอาไป อีกที
Jump onto the truck. Grenade
อะ
ไม่เอาไม่ใช้
launcher here.
อ่าเดี๋ยวมาแป๊บนึง
Reloading. Hey, I'm reloading. You'll probably put this to better use than me anyhow.
Hey, where am I getting dragged off to?
Let me hear you. I have no use for this anyhow.
เอ้ยเอ้ยเอ้ยทำไมตัวเจฟมารักษาให้กูวะ
I ain't gonna get shot.
เจฟกดรักษาให้มั้ง
อ๋อเจฟมัน
Heads up!
AFK อยู่
Adrenaline shot here.
อ้าวเจฟหลุดเหรอ
We're heading the right way.
เจฟไม่อยู่ที่หน้าจอไง กด AFK ไว้
Well, I'll be damned. Fireproof zombies.
Reloading.
เดี๋ยวก็คงมาแหละ
I swear to God, you can't shoot worth
เอาเอาเอา เอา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 
ฉากนี้น่าจะแทงแล้วมั้งนี่
shit.
นั่นไง
นั่นไงกูได้ยินเสียงปาก่อนระเบิดก่อนเลย
Throwing a Molotov!
นี่ไงนี่ไงขว้างหินขว้างอะไรมาแล้วเนี่ย
แทงมันอยู่ข้างในไม่ใช่เหรอ
เอาเอา เอ้ยเอ้ยเอ้ยจับกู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 
แทงมันอยู่ข้างในนะ
Okay, that's gonna last for a bit.
ออกมาสิครับ
ข้างหลัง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 ไอ้เหี้ย
เอามันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
เจฟ เจฟข้างหลัง
เจฟเจฟ
เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยเดี๋ยว เพิ่งจะกลับมานี่เองเยอะ กระเป๋ายาวกูหายไปไหนเนี่ยโอ้โห
โอ้ยใครเล่นระเบิดไฟ
Do not shoot me.
Oh, no.
Reloading.
โอ้
เจฟอยู่ไหนวะ
Cut that shit out.
I'm not dead yet.
โอ้ยเอ้าเอ้า Charger มาอีกตัวนึงเฉยเลย
เดี๋ยวไม่มีใครเก็บA79มาเลยเหรอ
Watch out for a second. I have to heal.
โอ้โห
เจฟไปไหนวะ
อยู่นี่
Stand still, or I'm gonna mess this up.
อยู่ เฉยๆดิ ใครจะเอากระเป๋ายา
เอาไหน กู
Quit fussing and let me
ให้
แล้วไม่มี
heal you.
ไม่
เจฟเว้ย
เมื่อกี้
กูก็เจฟก็ได้มึงเอาให้สักคนหนึ่งเถอะกูเลื่อนเหลือ 6เจฟ
ไม่ มีใครเก็บแกนเนเชอร์มาเลยเหรอ
Gun store's just down these stairs.
ไม่มี
โอ้
แล้วก็ไม่รู้ว่ามันหายไปไหน
มันของดีของในโหมด hard เลยนะนั่นน่ะโอ้โห
Okay. All right, I can do this.
โอ
I can do this.
้
ตายแน่ตายแน่แน่
ไอแทนกินยาไหม
โอ้ยสวย กูกินไปแล้ว ยา
I got pills.
อ๋อ โอเค
Little pick me up. Reload. That's good.
อะไรอะโอ้ถังน้ำมัน
อย่ายิงนะ
This here. Shit.
ชุบ
Gotta heal my
กูถืออยู่นะ
I'm grabbing a gun. Should we leave some money for these?
ชุบ
Laser sights here.
All good. First aid here.
เย้เจอ
โอเค
เฮ้ยโอ้ยได้ฮิวแล้วกู
แหมอยากให้พวกนายเห็นม็อดปืนจังเลย ใส่เพียบเลย
Thanks for the guns, honestly.
อยากใส่อยู่นะแต่
We all appreciate it. But you better not be
เป็นปืนเท่ๆทั้งนั้นเลย
อาจจะใช้เวลาโหลดนาน
โอเคเดี๋ยวทำเป็นระบบก่อนนะ มีคนนึงยืนรอนี้ด้วย
เราดักตรงนี้เอง
ไม่คอยยิงซอมบี้นั้นน่ะ
God damn it, it's getting good.
ตรงโอ้โห
เอ้ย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 
Here comes some.
อย่าอยู่ในที่โล่ง ถ้าคุณอยู่ในที่โล่งคุณจะโดนดึง
เอ้า แล้วมานี้หมดเลยโอ้โห เต็งกันไปเลยทีเดียว
ไปตรงไหนวะเนี่ย
เอ้ยกูโดนอะไรข้างหลัง
ครับ ขึ้นไหม แป๊บนึง
Yeah.
ไอ้โอ้โหกู โอ้ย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  โอ้ยโอ้ย
That's one way to open a path.
โอ้ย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  ไอ้สัตว์เอ้ยกูโดนอะไรสิไปไปสิ โอ้ยไอ้เหี้ยใครดึงกูไว้ใครดึงกูไว้ เอ้ยกูไม่ใช่แท็กไอ้เหี้ย
I'm down. Hey, over here.
เออเออเป็นแท้งไปก่อนมึงอะ
โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยว
What's up with that?
Been better.
ไอ้ความไม่เล่นนานแม่งหมาเลยตอนเนี้ย
Picture.
Thanks.
เออไม่ได้เล่นนานว่ะ
Reloading.
อยู่เฉยๆดิ
เดี๋ยวมาเรื่องไม่ เรื่อง
Quit moving so I stop moving so I
I can always use these. Okay, that's gonna last for a bit.
อย่าเพิ่งแดกยา
stand still.
กูแดกแล้วไปก่อนไป
แดกแล้วนะ
Don't mess this up.
ก่อนไปก่อน
I really screwed the pooch back there.
นั่นไปแล้ว
Reloading. Y'all got to stop
Headshot headshot headshot
มีเพื่อนให้
shooting me.
Reloading.
I swear to God, Seed had better be in that mall.
What's with the suits?
I'm reloading.
อะไรหยิบอะไร
I'm a reload.
Reloading.
Grabbing fire bullets.
อ๋อไปบอก
Stop moving so I can reload.
มันล้มได้กี่ทีนะเจฟ
Reloading.
สองสามทีป่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง เอาอะไรนะ
Hey, watch out, man.
มันล้มได้กี่ที
That thing charging.
ลงอะไร
ล้มล้มล้ม
เออ
สองสามทีไหม
ล้มเหรอ น่าจะสาม
เฮ้ย Boomer ไอ้สัตว์
ลงไปนอนคุยกับรากมะม่วง
ไอ้เหี้ย Boomer ไอ้สัตว์เอ้ยโดนหน้ากู
และอย่ามาเดินใกล้กู
โดนแล้วกูโดนแล้วกูโดนแล้วกูโดนแล้ว
อ้าวไอ้แทนไอ้แทนเป็นแท้ง
ใคร
ไอ้สัตว์มาอีกแล้วไอ้พวกเหี้ย
เอา แทนกูต้องเติมเรื่องให้มึงแล้วนะ
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ยเอ้
สวยงาม สวยงามเลย
ย
เฮ้ย
ไปกูตายเหรอ
Hey, over here!
ไอ้เหี้ย Boomer อยู่หลังป้อมไม่
น่าฆ่าจริงๆ
I owe you one.
เดินผ่านแล้ว โอ้ยโอ้ยกระสุนหมด
Hey, I'm reloading.
ผมบอกก็ใช้ฮุกสิ
วิ่งออกก่อนวิ่งออกก่อน
มันทะลุไปที่เลย
วิ่ง ไปที่ประตูเลยไปที่ประตู
Reload.
ไหนวะไหนวะไหนวะ
Sorry about that.
Hey, watch out! I'm a reload.
I'm reloading.
โอ้โห
เอ๊ะด่านนี้มันคุ้นๆนะเจฟ
โอ้ถึงเซฟแล้วเดี๋ยวโอ้นี่ตรงนี้มีของตรงนี้มีของ
ใช่ ถึงแน่ๆ
Take that, you mealy-mouthed bastards.
ปิดโอ้ โอ้ย แล้วมันเพอแป๊บเดียวเลือดหายกันเลยหมดเลย
อะไรวะกูล้มอยู่คนเดียวทั้งเกมเนี่ย
นี่ขนาดเราปล่อยบอทไปฟรีเป็นตั้งสองรอบไปเนี่ย
นักล่าวิทย์ <laughs> ไอ้โดนวิทย์ตบอยู่คนเดียว
ไอ้แทนฆ่าวินได้ไงวะ
Not dead yet.
ก็ตอนตรงบันไดไง
ก็กูไปยิงวิทย์อ่ะ
ตรงบันได ไง
Can I get an evac a little further in
มันยิงคนเดียวมันยิงคน
อ๋อ
Oh,
เดียว
God, I hate malls.
ไม่ต้องบอกมีคนเดียวที่ไปโดนวิทย์นะคะ
อืม ตอนวิทย์อะนะ อ่าใครไม่เก็บกระเป๋ายา
เก็บของไปเลย
มีกันหมดแล้ว กูขโมยเลย
Reloading.
เดี๋ยวพี่
ยืนยิงทำไมอะไปดีครับ
ผมมันมีฝูงซอมบี้อยู่ข้างนอก
เปิด ใครเปิดใครเปิดใครเปิด
ไอ้นั่นเขาออกไปเปิดแล้วนะ
กูใส่กระสุนอยู่เลย
Reloading.
Shot here.
โอ้โห
Hey, look out.
แม่ไอ้แทนแย่งขวดไฟกูไปละ
เอากูไม่มีอะไรเหมือนกัน
I'm a reload.
มึงดูตัวกูอย่างโล่งเลยนะถ้าเกิดตัวกูอะเอาหยิบ
Up this escalator.
ไม่
อาวุธไปคิดไว้
Nine girls around.
อะไรวะ
Lights off.
โอ้โหแฉลง
โอ้ยเจฟด่านนี้มันไม่หมูนี่หว่า
Reload.
มันมาเป็นหลานห้านะ
ด่านนี้มันไม่หมูนี่หว่า
ไม่แน่ มีอยู่ช่วงหนึ่งช่วงนรกแตกเดี๋ยวเจอแน่โอ้โหนั่นแหละ เจออีกแล้ว
Heads up! Hey, watch out!
แทน ทีนี้
ฮะ
อีกทีนี้
เอาไอ้เหี้ยกูยิงอีกแล้วไอ้สัส
นั่นแหละ นั่นแหละกะแล้ว
ไอ้เหี้ยกูไม่เห็น
อีกทีหนึ่ง
You want to lend me a
สวยงามเลยแทน
กูไม่
โคตรสวย
นักล่าวิทเจมส์ยิงมาดิ
เห็น
เจมส์ยิงมาดิ
กูไม่เห็นไอ้เหี้ย
Thanks. Gotta reload!
เออน่ะสวยงามนักล่าวิทเว้ย
โคตรสวย
Hey, some guns here.
<laughs>
I'm reloading.
Down that escalator.
ต้องตัวเราเวลา
Look out now!
บอก
Hold up, gonna heal.
การ
กูนี่แม่งใช้ยาคุ้มจริงๆไอ้เหี้ย
ไปเล่น ในโหมด hard ที่ช่วยได้เยอะจริงๆนะ
Better.
ไอ้นี่แทบไม่ยิง ซอมบี้เลย
Watch out!
This way.
ส่วนใหญ่จะกระโดดข้าม
อืม
อ๋อ
ยิงตัวที่ขวางทางเท่านั้นแหละถึงจะดี
Reloading!
มาริโอ
ขวางทั้งตัว
Shooting some damn zombies.
เปลืองกระสุน
Throwing a Molotov.
ใครเผา
กูนี่แหละเผามันเอาละไอ้เหี้ย
มันเผากู
Hey, I'm reloading.
เผาไม่อยู่คนดี
แม้แต่
เหลือเชื่อเลย
I'll hold on to these pills.
เดี๋ยวต้องเก็บเงินซื้อจอนะเนี่ย ยังไม่ได้ซื้อจอซื้อมาแต่เครื่อง
ใช้จอทีวีเล่นเหรอ
ทำไม
เออกูใช้จอทีวีเล่นอยู่
โอ้ยไอ้เหี้ย
สวยงาม
frame rate ไหวเหรอวะ
เฮ้ยเหลือๆว่ะ
Reloading!
โอเคไหม
Reloading!
สวัสดีครับ
Reloading!
สวัสดีครับสวัสดีครับมีคนมาครับ
แต่คือ
ไปแล้วครับ
แหมแต่ฝุ่นมันเยอะจังเลย
Grabbing the
Stop shooting me!
installed.
ใครวะ
เลิกยิงกู กูยิงผีแต่ผีไล่ตามมึงมึงไม่เห็นนะ เฮ้ยเสียงอะไรวะข้างในอ่ะ
โอ้ยโอ้โหใครมีระเบิดไฟมั่ง
กูเพิ่งโยน
มี
Ow!
มี
Hey!
เจ็บเจ็บเจ็บค่อยๆวิ่งไป
ทำไม
แทนยาค่อยๆวิ่งไป
Everybody grab a weapon.
เออกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วขวามือขวามือกูเห็นแล้ว
ไป
ไอสัตว์เออตัวเหี้ยจริง
พร้อมนะไปนะเอาไอ้นี่วิ่งเข้าหา โอ้ไอ้คนตี
ๆโอ้ยหินก็หัวกูไอสัตว์
Kill the tank!
มาดิครับ ก็มาดิไอ้ยา
I'm down!
นั่น
Oh, I need some help!
สวยงาม
โดนโดนวิทย์อีก
ไอ้เหี้ยแล้วใครปาพิษมันระหว่างมึงเนี่ยไอ้เหี้ย
โดนวิทย์อีก อ้าว
I don't know. Get me up.
เรียบร้อยไม่ใช่กูแน่
เฮ้ยกูได้ยินเสียงจ็อกกี้ว่ะ
แหมแล้วทำไมแท้งมาอยู่ตรงนี้ วะ
Freaking jockeys around.
Cover me.
เอ้ยโอ้ โหตรงนี้มี
I'm going to patch myself up.
ของดีเว้ย
รู้สึก
Reload.
เอาไว้ทางเปลี่ยน
ว่าแท้งมาอยู่ผิดที่แล้ว เกิน
Ooh, all better now.
เอาแล้วทางเปลี่ยนอีกแล้ว
Guns here.
จ็อกกี้
ทางเปลี่ยนแล้วอ่ะ
I call them out.
จ็อกกี้
Nice shot, Ace.
ใครปาระเบิดเนี่ย
กูปาระเบิดล่อทางนู้น
โอ้ โอ้โหใช้ผิดจังหวะมาก
เออ
ไม่เก็บได้เก็บได้ปาเล่น
อืม
Search these rooms, y'all. There might be something we could use.
หน่อย
มึงใช้ผิดแนวมากอ่ะ
เย้ย
โอ้เหี้ยโอ้
ต่อหน้าต่อตา
โอ้แม่ง
I got a feeling this alarm ain't gonna go
Ammunition!
ไอสัตว์ยากู
unnoticed.
ยา เฮ้ยตัวเหี้ยมาโอ้ Boomer Boomer โอ
เอ้าโอ้โหวิ่งวิ่งวิ่ง
้
วิ่งเลยวิ่ง
โอ้
วิ่งเลยครับวิ่งเลยครับ
ย
ขึ้นไปข้างบน
ไอสัตว์เอ้ยแล้ว มึงทิ้งกูไว้ข้างหลังอีกแล้ว
วิ่งดิแทนวิ่งดิ
มาแล้วไอ้เหี้ยเสียงกรีดการ์ด เลย
God damn it, it's getting good.
โดนที่อะไรเนี่ยฮะ
แทนขึ้นมาข้างบนขึ้นมาข้างบน
You got a spitter.
เย้ปิดข้างล่าง
โอ้โห
อุ้ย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 สมอง วิ่ง
We have to turn off that alarm.
Somebody want to lend me a hand here?
เฮ้ยกูตก ไอ้สัตว์กูตกไอ้เหี้ย
เรียบร้อยเอ้า
กูตกข้างหน้ามีสมองวิ่งข้างหน้ามีสมองวิ่ง
Hey, over here!
อะไรของแกเนี่ยแทน เลือดโอ้
I owe you one.
เหลือ50มา50
เสียเลือดกูเพื่ออะไรนี่ฮะ
Look out!
ตรงนี้มันยังไม่ใช่จุดพีคนะเนี่ย
Reloading.
มาเลยมาเลย ใช้แล้วไปกดปุ่มนี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยข้างในมีอีกเยอะข้างในมีอีกเต็มเลย
ที่โดนแล้ววะ
Charger
พาเจอจ้า โดนไก่อีกแล้ว
ไปถอยไปถอยไปไอ้เหี้ยถอยไป
น่องไก่
ร้อยอร่อยเลย
เอ้ากูล้มไอ้สัตว์ โว้ย
เลือดลอยหล่อมาก
Time for this.
Got some chest paddles.
นะเขาเก็บฮิวไปเลยกูว่าจะฮิวกูเองสักหน่อย
Thanks. God damn it, I
เอาแล้วเอาแล้วตอน นี้ใครเลือดขาวบ้างตอนนี้มีไหม
can't believe this.
เราขาดเลือดสุดๆ
ไม่ใช่หมายถึงหน้าขาวมีไหม
Hey, look at this here.
Talking about.
ยังไม่ขาว
ถ้าขาวก็เตรียมตัวชุบได้
หน้าดำ
เลย
Hunter's around. Don't
หน้าดำ
อุ้ยเอ้ยอีเกิล
มีตัวชุบอยู่ที่เราตัวหนึ่ง
ให้เราตายเลยใช่ไหมให้ล้ม
เพิ่งเก็บไว้เก็บไว้
Make our way.
ตรงนู้นไม่มีระเบิดแล้ววะ
I'm not dying in the middle of nowhere.
sniper sniper อยู่เพื่อการนี้เลย
Watch out!
กูเห็นนะกูเห็นหัวนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครวิ่งมาข้างหลังกู
เชี่ยว เฉียดฉิว โอ้โหไปแล้วไปแล้วท่านผู้ชม
เอ้า เอ้ยเมื่อกี้มึงลบกับกูคนละทางไม่ใช่เหรอทำไมมึงจับได้วะ
Reloading. This is not how it's
เขาเรียกว่าแม่เหล็ก
gonna end.
โอ้กูกับเจนนี่กำลังจะตายทั้งคู่
มีขวดมีปลูกยาอันนึงตรงนี้
<laughs> ขโมย
ให้เจไปก็ได้ เอาอ๋อไม่รักษา
โอ้เสียง Boomer ชัวร์
นี่ไงวิ่งมาแล้ว
Jesus, I knew it. There's nothing here.
Spitter
Nice shooting.
วิ่งฝ่าครับท่านผู้ชม
เออ Spitter
Yeah, that'll help.
กระดกยาชูกำลังหนึ่งขวดแล้ววิ่ง
Seriously.
แทนขึ้นมา
Reloading.
เส้นชัยอยู่ข้างหน้าแล้ว
วิ่งเข้ามาแล้วปิดการในแทนไว้
เออ
Get inside, y'all.
I'm starting to like you guys.
ลักษณะด่านต่อไปจะเล่น sniper ไม่ได้แล้วแหละ
Okay.
ด่านต่อไปนี่
That one
จะอยู่ที่ความไวเป็นหลัก แล้วโหมด hard ด้วยนี่ไม่รู้ต้องใช้กี่ถังน้ำมันด้วยนะ
โอ้โหวิ่งหาน้ำมันนี่แหละ
น่าจะ20ถังเลยมั้งบวกกับแทงที่มารอบทางสุดยอด
นักล่าสวี <laughs> นักล่าวิ
เราเอง
Right now?
เขาเรียกว่าแทงตัวน้อย
Anybody know who the race car guy is?
ไม่น้อยนะ
ๆตัวน้อย
ไม่น้อยลับๆมาเพียบเลย
วอลยิงเกิลมาแล้ว รอบนี้
Jimmy Gibbs Jr.
ๆโอ้โห
เดี๋ยว
มีแต่ปืนแบบนี้ใช้ snipe ก็ได้วะไม่เป็นไรช่างมัน
If the laws of nature allowed it, I
นี่ไงมันปืนนี่ใช่ไหม S15 อยู่นี่มีปืนกลกับนี่อยู่นี่
ไม่เอา
ทำไมมันเห็นอยู่คนเดียวไอ้กูไม่เห็นอะไรวะ
เอามีดแทนปืนพกแล้วกันฟันไหม
This shit'll help. Hell's here.
เอ้ามันยิงไงไม่ตายเนี่ย
Nope.
Oh, no, you didn't just shoot me.
มันไม่รู้จริงปกติยิงตัวแล้วมันทะลุ
อ้าวมาแล้ว เรามาเจอบุรุษคนนี้อีกแล้วเจฟ
เอาคนนี้อีกแล้ว
Okay.
หน้าพายแทนไปเล่นเล่นด่าน Silent Hill
I got an idea.
13 ถัง
You know them posters we've been seeing?
ได้มึนนะสิ
Get your picture
มาเดินไปมันตายทุกย่างก้าว
Car. That means it's
Silent Hill นี่มันนอกจากต่อชีวิตรอดมันต้องไขปริศนาด้วย
And we got ourselves an escape vehicle.
Okay.
แต่ตอนนี้มันมีด่านใหม่แล้วนะ
Is we go find this car.
Resident Evil
Is we wait
เจฟ น้ำมันมันอยู่ชั้นสองเยอะจังวะ
ใช่เพราะงั้นต้องมี
มีชั้นสามอีกสองถัง
เพราะงั้นมีใครไปกับเราคนนึงนะไปเอาถังใครจะไปกับเรา
เราจะหยิบถังชั้นสอง แล้วก็โยนมา
Let's get some gas.
แต่เราจะหยิบถังนี้ไปเติมก่อน
เดี๋ยวเติมกระสุนไปก่อน
นี่ก่อน
One more for the gas tank.
ไอ้หน้าเหี้ย
มีคนหนึงอยู่ข้างล่างนะตรงรถเขาหยิบน้ำมันเติม
พยายามอย่ายิงถังน้ำมันเด้อ
เฮ้ยไอ้เหี้ย Hunter Hunter
Reload.
ถ้ากูฟันถังน้ำมันถังน้ำมันจะระเบิดไหม
ระเบิด
ระเบิดแน่ๆระเบิดไม่ใช่ไม่ใช่ระเบิดไฟติดไฟ
ฟันใช่ไหม
ไอ้โยนถังไปนะ
ไม่มีระเบิดล่อเหรอวะ
เอาจ็อกกี้จ็อกกี้ โดนจ็อกกี้
Got it.
เออกูเติมกูเติมกูเติม เติมกูเติมเองเติมเองเติมเอง
ดูเจมส์เจมส์
Come
เติมเอง
โดนจ็อกกี้
on.
เติมเองเติมเอง
ขี่คอไปแพ้
Come on.
แหมแล้วคือแบบจ็อก กี้รู้ด้วยนะว่า
I got it. Got another can in the tank.
ต้องทางไหน
We still need 10 more.
สวยงามเลย
Hurry up. Hurry up.
AI ศัตรูของ Left 4 Dead ฉลาด จังเลย
I got it.
โอ้ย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 
ใครเป็นเขียนโปรแกรมมันเนี่ย
How big is the tank in this thing?
เจมส์กระเป๋ายาอยู่หลังเคาน์เตอร์นะ
Healing.
เออเสร็จแล้ว
ขโมยขโมยขโมยไอ้นั่นไอ้นั่น
That worked.
โยนมาดิโยนลงมาโยนลงมาโอเคไปที่
Got it.
Cover me. You want
มึงโยนยังให้ติดเนี่ย
Stupid goddamn gas
มึงโยนยังให้ติดได้วะเนี่ย โอ้โห
I got it.
ยอดเลย
Shit, gas, get in the car.
ถ้าได้ยินเสียงเพลงมันมานะเตรียมตัวได้เลย
We still need 5 more. Got it.
Weapons over here.
เฮ้ยใครเติมน้ำมันเนี่ย
เราเติมน้ำมัน อยู่
Come on, come on.
โยนมาโยนมาโยนมา
I got it.
เอาไอ้เหี้ยน้ำมันอยู่ไหนเออ
Ammo here.
Come on, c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 ome on.
พี่น้องเหลืออีก3ถัง
Got it.
Charger เจ Charger
โอ้ Charger ไปแล้ว
สองสองสอง
In the tank. Just two.
ไม่มีใครยิงเลยโอ้โห
Got it.
ไอ้เหี้ย
กระสุนหมด
อีก2ถังตรงนั้น
เออยิงอยู่เราโดนผีลุก
One more. I got it.
เอา ไป
Coming!
ร้อยแล้วร้อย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 
เฮ้ย
We should get to the goddamn car.
เจมส์
On some ass, y'all.
เฮ้ย
Will you cut that shit out?
Let's go, let's go.
What? The let out.
Move your damn.
ผมว่ามีทำงานเป็นทีมด้วยเลยว่าเอ๊ะเป็นไปได้วะ ยังไม่เจอแทงเลย
เออยังไม่เจอแทง
โลมาเร็วมาก ไอ้ริมูรุปลดล็อกความสำเร็จเอาแทงเก็บปลดล็อกแคชิเมนต์เหรอ
ฮะอ๋อเราเติมน้ำมันอย่างเดียว
เพราะไอ้นั่นออกจากเกมไปยัง
<laughs>